คาถาบูชานางกวัก พระคาถานี้ใช้บูชานางกวักก่อนเปิดร้าน เพื่อเรียกทรัพย์ ทำให้ค้าขายดี ก่อนสวดให้ว่านะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน ยะโส จะโภคะสัมปัตติ พะหู ธะนานิ วัฑฒันติ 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 อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน ยะโส จะโภคะสัมปัตติ พะหู ธะนานิ วัฑฒันติ